มันได้เลย หรือมันเอาจากชีวิตจริงเรามาใช้ อืม
เอาจริงๆแล้วบอกตรงนะครับห้าสี่สามสองได้เลย
หรอ
ครับผมบอกเลยว่าซีนพวกนี้เราเล่นกัน
อืม
ถ่ายถ่ายได้ถ่ายได้
อืม
ถ่าย
ถ่ายได้
โอเคไม่เป็นไรปล่อยผ่านปล่อยผ่านเลยปล่อยผ่านเลย
เอาไปผ่าน ยังไงครับยังไงไหนคุณคุณลองบอกทุกคนสิว่าซีนพวกนั้นอ่ะมันยังไง
เออ มันใช้ตัวละครเล่นหรือว่ามันใช้ปอนด์ภูวินเล่น อ่ามันต้องมันต้องสร้างไงบางทีแบบว่าเราสนิทกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบางทีมันจะเอาตัวเราเข้าไปเล่นเอาปอนด์ภูวินไปเล่น หรือว่ามันเอาตัวละครเข้าไปเล่น หรือว่ามันถ้ามันไม่เล่นถ้ามันจริงจังก็สามารถพูดได้เลยว่าอันนั้นคือเรื่องจริง
มันมันก็
มันก็จริงอยู่นะครับ
โอ้ โอ้
เออเออเอออืม
เราก็เล่นสุดอยู่นะ
อืม แต่เราก็สนิทกันอะเรามีเขินกันบ้างไหมคู่นั้นเขายังมีเขินกันเพราะเขาสนิทกันมานานอย่างนี้ไง
ผมขอโทษผมคิดดีไม่ได้เลยแต่ละอย่างที่พูดเนี่ย
ดิฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ อืม
ก็ ก็เขินนะครับคือยังคุยกับพูดอยู่เลยว่า พอก่อนที่จะเล่นก็ยังคุยว่า พร้อมยัง
จ้ะ อืม
เขินนะครับ
เข้าตัวละครแหละ
เวลาผมเวลาผมเล่าให้ทุกคนฟังผมก็รู้สึกเขินทุกครั้งที่พูดถึงซีนนี้เหมือนกันนะครับ
อ่า feel มันก็เหมือนมีผีเสื้ออยู่ในท้อง
ใช
อื่ มมันมวนมวนท้องอย่างงี้ไงอืม
คือมันมันเป็นซีนที่ก็ มันมีไม่เยอะแต่มันก็ใช้พลังงานเยอะมันใช้ energy เยอะกว่าจะถ่ายกันได้ก็ เอาเรื่องอยู่ครับเป็นพวกนี้เป็นซีนที่มันต้องจูนกันให้ติดด้วย
อืม
คือทั้งสองคนต้องพยต้องพยายามอยู่ใน
ใช่ครับใช่
mindset เดียวกันก่อน
อ่
ครับ
ที่จะเล่นด้วยไม่งั้น
า
เล่นออกมายังไงมันก็จะไม่ work ครับ
มันจะไม่ถึงกันครับ
อืมอืมอืมนะคะไอซีนเหล่านี้จะผ่านไม่ผ่านมันอยู่ที่ผู้กำกับด้วย
ใช่ครับ
ว่าเขาจะมองไปในทางไหน direction ไหนนะคะผู้กำกับนะคะก็อยู่กับเราในวันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญขึ้นมาพูดคุยกันนะคะ